ไปครับ <coughs> วันนี้จะเป็นมุมมองในแนวนอนนะ นี่ก็เป็นวันอาทิตย์ คนก็มาพักผ่อนกันมากมายฮะ <coughs> ส่วนผมก็เหมือนเดิมการพักผ่อนคือการขี่รถครับผม ตัดเข้าป่ามาเลย ทางนี้ก็เป็นที่ของทหารให้ประชาชนพักผ่อนกันครับ เราก็อาศัยเส้นทางธรรมชาติในการขับขี่กัน รกครับตอนนี้ ตรงนี้เป็นที่ให้อาหารหมา คนชอบเอาหมามาปล่อยที่นี่ครับ แล้วมันก็ไม่มีอะไรกินกัน ก็ต้องอาศัย ผู้ใจบุญมาช่วยฮะ นี่มีรากไม้ให้เล่นหน่อยนึง สบาย เส้นทาง เข้าออกง่ายครับ มีถนน นี่ฮะถนน นี่ก็เป็นเส้นทางที่จักรยานเขาเปิดกันไว้ เราขออาศัยเส้นทางเขาช่วงหนึ่งครับ
สวัสดีครับพบกับ Naever Enduro นะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปขี่ออกกำลังกายที่เขาจีนแล ไปชมภาพบรรยากาศวันนี้กันครับ เส้นทางที่ท่านผู้ชมเห็นต่อจากนี้นะครับ คือเส้นทาง เขาจีนแลนะครับ เป็นทางปั่นจักรยานนะครับ ซึ่งเราก็ขออาศัยทางปั่นจักรยานเขาช่วงหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
วันนี้ดินแห้งครับ
ส่วนอีกทางหนึ่งนั้นเป็นทางสำหรับมอเตอร์ไซค์ผมเปิดเองครับ
ทางก็จะขี่ลื่นๆหน่อย
รับรองว่าเอาใจสาย hard ได้อย่าง สุดยอดเลยครับ สำหรับบรรยากาศในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ อากาศดีครับ แต่แดดแรงไปหน่อย แต่ก็ยังดีครับที่มีลมเย็นๆให้เราได้ชื่นใจ
โอ้ลิงครับ มีฝูงลิง ลิงธรรมชาติครับตอนนี้ ลิงวิ่งเต็มเลย นี่ครับเราก็มาตรงนี้ ลิงแตกตื่นกันหมดเลย ถือว่าลิงเต็มแล้ว โอ้ฝูงลิงฮะ เห็นไหมเพื่อนๆลิงมันตกใจ ไปกันต่อครับ เส้นทาง เนิน3 นาทีครับเนินนี้ กับสภาพอากาศแห้งๆดูกันว่าเราจะไปไง
มาถึงกับจุดไฮไลท์จุดที่1นะครับโอ้โหวันนี้เป็นวันที่ดินแห้งมากครับเนื่องจากอากาศหนาวทำให้ดินนั้นแห้งซึ่งขี่ยากมากๆครับดูครับคันเร่งต้องพอดีเท่านั้นนะครับถ้าเกินก็จะปั่นจนจมโอ้โหหน้านี้เป็นหน้าที่ขี่ยากเหลือเกินครับ
สวยครับ พ้นนะ พ้นได้สวยงาม ต้องไพวอตย้ายหน้าครับ ทางที่ดีต้องลงเพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัย ตรงนี้ต้องอาศัยแรงเฉื่อยครับ พอพื้นที่เฉียง แรงเฉื่อยไปอยู่ตรงนู้นแล้วไปวัดย้ายหน้าขึ้นทางซ้ายต่อ เดี๋ยวไปดูกัน สวยครับ พอดีอย่างนี้ โอ้ดินสวยมากขนาดยืนยังลื่นเลย เช็คล้อหลังให้ดีแล้วแท็กสแตนไปพร้อมกัน สวยครับ ขึ้นไม่ได้ก็หยุดก่อน ไปวัดไปทางซ้ายได้ ดูหินให้ดีฮะวันนี้มีหินหนึ่งก้อนขวางเรา โอเค ล่วงไปแล้ว จังหวะนี้ ถ้าจังหวะเดียวขึ้นซ้ายได้เลยก็จะ ดีมากแต่ขาพักจะโดนตรงนี้ ขี่ไปต้องจินตนาการไหมครับ ลองดู อาจต้องไปหยุดตรงนั้น จังหวะนี้ก็จะสไลด์นิดนึง คันเร่งต้องนวลนะ สุดยอดครับพ้นเลย ทีเดียว ถึงจุดที่ ครั้งที่แล้วผมมาแล้ว ขามหินครับ ต้องจอดพักกันก่อนดีกว่าโอ้โหแล้วแดดอย่างร้อน เดี๋ยวต้องเคลียร์ต้นไผ่ก่อน สักครู่ครับเพื่อนๆ
เมื่อเดินทางดันขึ้นเนินมาเรื่อยๆนะครับก็ถึงจุดที่มีไฮไลท์และมีประเด็นสำหรับผมนะครับคือจุดนี้ครับ มันมีหญ้าและใบไผ่ร่วงขวางเต็มไปหมดเลยครับทำให้ดินนั้นฟูมาก เทคถึง2ครั้งนะครับถึงจะขึ้นได้โดยครั้งที่2นั้น รถไปก่อนคนเลยครับดูในคลิปได้เลยครับ
อ้าวเรื่อง หม้อน้ำแตกไหม
ไม่มีปัญหาครับล้มเป็นเรื่องธรรมดาเช็คหม้อน้ำดูเมื่อหม้อน้ำไม่แตกก็ค่อมแล้วก็ไปกันต่อเลยครับ จังหวะเนินตรงนี้ยิ่งชันขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งสูงยิ่งชันขึ้นเรื่อยๆ
ไม่หมูครับ
กับเขาจีนแลที่มีเขาแค่ลูกเตี้ยๆแต่ความชันนั้นสุดยอดจริงๆครับ
อ้าวเรื่อง หม้อน้ำแตกไหม
เมื่อเช็คดูอย่างละเอียดแล้วนะครับผลปรากฏว่าไม่มีอะไรแตกหักเสียหายนะครับ มีแต่ตัวเหล็ก ชุดหม้อพักน้ำที่งอลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นไปต่อกันได้ครับ ถ้าทางมันยังพอมีมันพอที่จะไปได้เราก็จะพยายามต่อไปครับ ลองดูซิว่าวันนี้เราจะถึงยอดไหม เป็นกำลังใจให้ผมและติดตามไปด้วยกันครับ
จะถึงยอดแล้ว สุดยอด <coughs> เอาขึ้นทางนี้ ใกล้แล้วอีกนิดเดียว พักเหนื่อยกัน
เนื่องจากยอดเขาจีนแลลูกนี้นะครับ ข้างบนนั้นมีหินที่เป็นชะง่อนผา ซึ่งไม่มีทางที่เราจะไต่ขึ้นไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ได้เลย นอกจากฝีมือและคันเร่งที่นับได้ว่ามีความชำนาญมาก ถึงจะขึ้นได้ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ เส้นทางโหดมากขึ้นทุกทีครับ ลองดูครับ ระยะทางช่วงปลายนี้นับว่าโหดและหินเหลือเกินครับ มาคนเดียวนั้นไม่เหมาะอย่างยิ่ง แต่ผมก็ได้พยายามลองแล้วลองเล่า จนเห็นความไม่ปลอดภัยที่จะเกิดขึ้น จึงเริ่มคิดและตระหนักว่า
อย่าดีกว่า
ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงครับ
ผมว่าอันตราย ไปครับ ไปกันต่อ ตัดสินใจได้แล้วครับ ไม่เสี่ยงดีกว่า อันตราย
เมื่อผมตัดสินใจได้ว่าไม่คุ้มที่จะเสี่ยงในวันนี้ การขึ้นมาเปิดทางนั้น ถ้ายิ่งเป็นทางฮาร์ดควรมีเพื่อนที่รู้ใจ
เอาเรื่อง
ขึ้นมาด้วยครับ เพื่อคอยช่วยกันดึง ถ้ามาคนเดียวนั้นอย่าเสี่ยงเลย และผมก็ได้เดินทางลงเพื่อกลับไปที่รถ ดังคลิปครับ
เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ แล้วมันเสี่ยงไปไม่กล้าบวก ก็มากันหลายๆคนน่าจะได้อยู่
แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Naever Enduro นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมที่ใดอีก โปรดติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ